บัดนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมาทากนกรรมฐา,านแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านหลายอย่าลืมลรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดโลลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือรักษาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พระมรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามอัธยาสัยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเราเรารู้ครบถ้วนเออขอให้ปฏิบัติตามอัธยาสัย เพราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทำอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสำนักคนเราอัติยาสายด้วยการเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มี แต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรเลยก็มียังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากอที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลลาบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่นานฟังนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีนะี่อาศัยเจตนาดีนี่ไม่โอ้อวดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่นาน a l หลายมีกําลังใจบริสุทธิ์ฝุด่องตามกําลังที่จะพึงทําได้การที่จะมีกําลังใจสูงและมีกําลังใจต่ําได้ธรรมะสูงธรรมะต่ําอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกําลังของจิตที่เป็นผู้สนอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกําลังที่เป็นอกุศลเข้ามาครอบงํามากจิตแล้วก็เผลอไป ถ้ากําลังใจที่เป็นอก,กุศลเดิมเข้ามาสลับสนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ท่นนหลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปแล้วพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไมถึงอริยมรรยผล แต่ว่าทาตนเป็นกันยาในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีกันวันนั้นนั้นไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคําสั่งหรือคานำําแนะนำหรือคานัดหมายกับเพื่อนฝูงก็ดีกูบาใจาก็ดีเพียงครั้งเดียวทําตลอดชีวิตนั่นจิตยิงเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย เราถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราเจ่อเพิ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจะความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถ <c oughs> ทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกเออทำห้าในอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภ,ภูมิยังไม่มีโอกาสได้มรุมักผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ ่านบรรณภาพไปแล้วมีกําลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อเปสาวกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ธิมายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้ขวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าใจได้เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่งมีอะไรล่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สงฆ์ศีก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคำํำท่านบอกว่าต้องคํำอย่างนี้อ่านหนาังสือไม่ออกเดอต้อง,องออออจุดไฟ แล้วก็ใช้กระแสไฟอ่านเพาะตองเวลากลางคืนก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญพระธรรมฐานก็ใช้กําลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กําลังข้าพิญญายกจิตโดยใช้มโนโมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่อภิญญาใหญ่ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาห์าที่สุรามุนีเจดีสถานพอ,อไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระบิชิตามานพรเ,เงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่ของท่านก็ถามว่าทำยังไงจะอ่านออกระพูดยากขาด ท่านบอกว่าที่ประจุบุยานก็เธอมีแล้วแต่อาศัยที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประจุบุยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนข้าเรียเจ้าฉะนั้นเพื่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ควรใช้กะถานีไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานั้นเป็นเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วถ้าถายก็เห็นจะเป็นมงกุฎพระเจ้าท่านบอกว่าอย่างนี้ออติปิโสออติปิโสวิเศษเสออิอิเสเสพุทธมาเนออิอิโสตังพุทธปิติอิ นั่นก็ว่าคาถาน,นี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทำให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตามไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้และเวลามืดมิดก็สามารถจะหายมองเห็นหนองสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้คาถาน,นี้เป็นฌานทำไมอย่างนั้นเป็นนั้นว่า ท่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดมืดมันก็อ่านหนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำมาทามันก็มันนานใช่เวลาเพียงครู่เดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี่ทรงฌานสีสส่สบายก็เลยว่ากันถึงฌานแปดถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌานทําไปทํามาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออก แต่ว,ว่าวิทีนี้ท่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมาเป็นแต่เพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นเขาว่าย,ยังไงวงเล็บขคงท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอย่าทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อนหน้าคน ถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือหนังเสียใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออกนี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่านถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยท่านจะอธิบายสันิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่า ท่านได้เจริญอะไรล่ะรูปตัพุทาโรอ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบทพระพุทธคุณทั้งบดก็คืออิริปิโสพระก,กวาหมดเลยกมจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบดนี่ก็ไม่ถูกคมข,ขันนะถ้ามาทิสกจนอย่างนี้ ท่านบอกว่าท่านเลนอิติปิโสทั้งบ,มมบทมันสบายใจดีจนกระทั่งจิตเป็นฌานสี่แล้วมีความรู้รสึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปร,รูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าอิติปิโสไปด้วยจิตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นท่านอธิบายไว้ทำไมยังไงทำไมย่างนัยยงน้น ท่านบอกทำไปวกระถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้กัตถายาวก็ทําเป็นฌานได้อิจิิโสทั้งหมดก็ทำเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌาน็จแล้วฟังของท่านไว้นะถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบก็จะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสาหรับท่านท่านก็ไปใช้ตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม่ต้องไปใช้ ต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดีสถานองค์สมเด็จพระวิชิตธรรมาสสมตสว่าส,สั <c oughs> สมเกสีสำหรับเพื่อภิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจ,จับกระสินอันนั้นจับกระสินอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อย แต่ความจริงเขาใช้พิญญากันจริงๆเขาจับอารมณ์เขเรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคำว่าพิญญารวมเนี่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไรแล้กวก็ใช้บทพจน์ภาวนาย่อๆว่าโสตตาพิญญาให้ทําเพียงเด่มนี้เวลาภาวนาให้กําหนดลมหายใจเขาออก แล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใช้นิมิตในกระสินใช้โสตตาพิญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือชันสีเท่านี้อภิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกกระสินอะไรทั้งหมดตามาทิ้งแท่งท่านก็มาทำทำแล้วก็สบายใจ อาพิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้พิญญาก็ใช้โซตตะพิญญาอย่าลืมนะโซตตะพิญญาเป็นคำภาวนาเท่านี้ตมามอันทคกนี้ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวนที่กสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนที่กสิทธิ์ท่านก็สามารถทําได้ทุกคนถ้ายปิดของท่านแต่ว่าอย่าลืมนะว่าท่านเอาของนี่สรงสมาบัติแปะ ในเมื่อจิตทรงสมาบัติแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาแม้มมแต่หนึ่งวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชนมันไม่ถึงสมาบัติ 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเราจะทํำได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทำไปใกล้ใกล้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ้เขาสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แก่บอกว่ามีผลดีมากอาล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้นั่นบอกว่าท่านคิดว่าอะไรพระนิพพานนิมิตตอนนี้เรงกล่าวว่าเมื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงโปรดบอกว่า เออนี่ควรจะจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิตเป็นสำคัญนี่ความจริงผมย้อนต้นมานิดนึตอนก่อนผมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่ามีความสำคัญก็เลยเล่าสู่กันฟังท่านบอกให้พิจารณาใช้นิพพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะเออขอโทษนิมิตจิตติ นีมิจิตตานิพาณจิตตินิพานาจิตาาจตาให้ภาวนาถือพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพพาน,เป,นเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่คลาจากานิพพันเมื่อกำลังใจของเธอจะไม่คลาจา,านิพพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวก ความสำเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านหวงและปกไม่เห็นจะยากเมื่อจำระถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตะาะนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่าง เม,มื่อทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใชอารมณ์นี้เลยไปจิตใจก็จับผนิพันธ์เห็นภาพผพนิพันธ์ใสแจ๋วก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่งคือผนิพันธ์ยังไงยังไงเราตายชาตนินี้เราต้องผนิพันธ์ให้ได้เรื่องร่างกายเรื่องรทรัพย์สินไม่มีความหมายสําหรับเรานี่แปรมโน ต่อมาตามมันที่ก้นท่นกราว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมมลกยเทียบให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารบว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทเสร็จแล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเนจนแจ่มใสท <c oughs> ั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมด ถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสยัยงทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสประเภทนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จระสมาสร,ระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าส,สอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามา นี่เราก็ว่ากันตามอันทิกของท่านนะจะมาโมเมโปเป,ปตันนาแล้วกับผมไม่ได้เท่านั้นถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนวิธีธก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนวิจีเป็นเครื่องสอบความรู้ทางพระพุทธศรราสนาแล้วการปฏิบัตินี่ก็ความจรงิงมันก็เรื่องของใครของมัน,มนเหมือนกันจะทําเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้ แล้วก็มาว่ากับอย่างนี้ต่อไปดีกว่าเพราะคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุย,ยานแจ่มใสจะจํำภาพเห็นภาพในมิรทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยชัดเนจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระาทิตเวลาเที่ยงนั่ว่าไวไงนิดอ่านหน่อยสิว่าโดยสร้างในมิรเปรียบเทียบปรากฏผล ว่าภาพมีมิตรและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนานี่แท้คำให้ภาวนาว่าปราโมทเฉยๆไ้จับลมหายใจเข้าออกเหมือนกันแล้วก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทและหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาแจ้าก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามที่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลุดีไม่ดีคือ่อธิบายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตังกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคำาอธิบายถึงจนเบื่อเสียสตังหลายทศเศษที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตังมากอันนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจาอริยสัจ์ ท่านบอกว่าในการต่อไปในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสม,มา์สมเด็จเจ้าทรงสอนให้เจริญพเมืองหานสีเอาลสสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรูก้การเห็น,หนต่างๆชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่นานที่ได้ทิพยจุโุยานแล้วก็ดี ท่านที่ได้มนโนยิ่งทีแล้วคุดีที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไราไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลําดับมาท่านก็นบอกว่าถ้าใช้พรม,มีหางสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรม,มีหางสีจริงๆและความจริงพรม,มีหางสีนี่แปลอารมณ์เยือกเย็นถ้าอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นของม่ยาก แล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกระทูถ้ถามคือพระพุทธเจ้าเองท่านตั้งกระทูถ้ถามเพื่อสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทากันยังไงแล้วท่านก็แก้ของท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่ผูกโกรธ ภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอสุภกรรมฐานและมรณา,านุสติกกรรมฐานว่าเมื่อกิตทรงพมีหางสีแล้วก็ต้องเจริญอสุปรกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณา,านุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสมอไม่ใช่ไม่ช่วยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึ่ง ท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรองค์แรกได้ผลให้ผลได้ดีองค์แรกนี่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเรียกไว้ว่าอิติปิโสอิติปิโสเสเสอีกนี่นะกรรมฐานนิมิตรอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณตูตูปปาติญาณ อาตีต่างสยานอนนายต่างสียานปัจจุบันนำสียาน,น,ายานและยถา,ากรรมตายานหรือว่าที่ปัจจุบันท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องทำไมอย่างนั้นท่านมีแล้วไม่คล่องถ้าเกิดคล่องขึ้นมาคือบเพนิวาสารุปติยานก็ได้แก่การละลึกชาติอยหลังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะละลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทําได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนัก แต่ว่าเพระว่ายทีวีโสเวเศตใช้อีกจึงคล่องตัวแล้วการระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้อยู่ตูปปาดิญาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนึกปั๊บรู้ได้ทันทีเห็นคนในสัตว์ที่ปลายกดเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจะไหนมันรู้ได้ทันทีภาพหลักอาตีตามสัญญารู้เรื่องราวในอนดีตของคนนสัตว์ อนนานาคตั้งสัญญาณรู้เรื่องราวในอนาคตต่อไปของคนสัตว์ปัจจุปนำสัญญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนสัตว์และพื้นที่เหมือนกันแยืถท้ายกมตายานรู้กฎของกรรมของคนสัตว์ทีได้รับความสุขความทุกข์ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็แคล้วคล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจของท่านบอกมันแจ่มไม่พอ นี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล้วสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็ไปคุยชั้นใดที่เปจะคุญยานจัะฉชั้นใดผูกเพนิวาสานุสติยานจัะและก็ามาโมเมาเยนหลบโมโตสันมีความรักความกธอิฉายและสยาไม่เชี่งนั้นคนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองไว้เสมอเกรงว่าจะคขกับความชั่วเข้ามาไว้แคนเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่าน ท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทไว้ว่าไมการต่อมากรรมฐานนิมิตที่ได้ไว้ที่ได้ต่อมาก็ทําให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องมีสู้กันท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นะมันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวัน ทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้านนต,ตรวจสอบท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่งว่าเมื่อเวลาสองทั้งหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อใช้กรรมฐา,านทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิภูยานอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบรารมีสิบให้ครบถ้วน ให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบเพื่อทบ้วนย้ายคลาดถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์มันจะเศร้าหมองความแจ่มใสของญาณในฌานที่จะพึงได้มันจะเศร้าหมองไปให้สัตว์ผิดไปและก็น,นอกจากบารมีสิบและให้ตั้งอยู่โดยก็มีหารสี่เป็นปกติ แล้วก็ใช้เจริอสุปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะจ่มใสชัดเจนขึ้นแล้วก็เคยให้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัจนี่ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงสุดจงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บรรมีสิบก็ดี เรามีอ่านสี่ก็ดีอาสุภกรรมฐานก็ดีบรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายคลาดจากจิตทำได้ไหมละ่ะโอ้มองเวลาหมดเสร็จแล้วสีนะอแล้วเป็นว่านับต้แต่อนี้ไปเรื่องของท่านโพธิ์เท่านี้ผมจะไม่อธิบายในมากจะเ,เล่าแต่ลอยแต่ขึ้นไปน่าอธิบายอีกสิบคลาดเส็มันก็ไม่หมด เวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาเสียแล้วก็วขอท่านหลายพยายามส่งกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ <c oughs> ก็อยัติว่าจะต้องทําได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกําลังของแต่ละบุคคลถ้ากระสิงใดได้เกินนี้กาลังของเราก็มีสายของเรา <c oughs> ถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเป็นเรวลงฉะนั้นขอบรรดาพิสุสงฆ์และสมณีทั้งหลายก็ั้องวาสุขบาสิกาต้งตั้งใจวิวาาเราทําความดีเพื่อพระนิพพานกันอาดาต่อจน,นี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิิยาบทาทีสี่พิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสรีจนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี